หาของกินยากที่สุดคือคนไข้โรคไต
โรคไตคือคิดว่าคนที่ได้กินคิดว่าน่าจะ happy แน่
กว่าจะมาเป็น Modish Meal อาหารเพื่อสุขภาพ เรามาดูจุดเริ่มต้นของเขากันดีกว่าค่ะ
อาหารเฉพาะโรคอ่ะมันคืออาหารที่แบบมักจะมาในรูปแบบของเครื่องดื่มเป็นผงของเหลวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆของเหลว
ก็เลยมองว่าถ้ามันมีอาหารที่เป็นอาหารจริงนี่แหละ แต่ว่าคนที่เป็นโรคสามารถทานได้ หาของกินยากที่สุดคือคนไข้โรคไต
โรคไต
แล้วคนไข้โรคไตก็มักจะแบบต้องมีข้อจำกัดหลายสิ่งอย่างเลยรู้สึกว่าโอ้ถ้ามันมีแบบนี้ที่คนไข้โรคไตที่ฟอกไตแล้วสามารถทานได้
เยอะ
เอาสูตรไปพัฒนาต่อให้มันเป็นอาหารพร้อมทาน อาจจะเลือกมาแล้วปรับให้เหมาะกับคนไข้ที่เป็นไตมีโอกาสที่จะทานได้
คนที่เป็นโรคไตเขาแบบว่าเหมือนต้องจำกัด
ค่ะ โน่นนี่นั่น
สารพัดอย่างแต่อันนี้คือรสชาติมันแบบยังชัดอยู่
โปรตีนที่มันเหมาะกับผู้ป่วยมากที่สุดก็จะเป็นมาจากไข่ขาว เพราะว่าโปรตีนไข่ขาวคือกรดอะมิโนจะเป็นครบถ้วน มีฟอสฟอรัสต่ำ
เป็นโปรตีนคุณภาพ
ใช่เป็นโปรตีนที่คุณภาพเหมาะสม ใช้ไข่ขาวนี่แหละ แต่ทำไงให้มันไม่ได้รู้สึกว่าเขากินไข่ขาวเหมือนเดิมๆที่เขาเคยกิน
วันนี้ผ่านการวิจัยในมนุษย์ด้วยคือเป็น clinical test เลย
ใช่ ก็ทำในคนไข้โรคไตเลยว่ากินแล้วเขาจะปลอดภัย
จำเป็นต้องป่วยเป็นโรคไตอย่างเดียวหรือเปล่าที่จะแบบจะต้องมากินแบบ Modish สองเมนูนี้อะค่ะคนทั่วไปกินได้ไหมคะ
จริงๆมันก็เป็นอาหารทั่วไปที่คนทั่วไปกินได้ พัฒนามาเพื่อให้ปลอดภัยกับผู้ป่วยโรคไต แต่คนที่ไม่เป็นโรคไต ถ้าเราอยากจะใส่ใจสุขภาพ แล้วเรากินอาหารที่ควบคุมในเรื่องของโซเดียม แล้วก็ควบคุมเรื่องของ ingredient ต่างๆ
คิดว่าคนที่ได้กินคิดว่าน่าจะ happy แน่ๆเลือกกินให้ดีไว้ก่อนมันก็จะดีต่อเราในระยะยาวนะคะ